ด้านบูมี่เคาะย้ำต่อเรียบร้อยครับ ไม่รอด first blood แล้ว อาราคิตี้ผมจัดการบูมี่ฮะไปถึงพาเขาเชื่อนั่นนะสมีครับ จะหนักต้นเกม โดนตีซิลิงเชฟผมเคาะย้ำต่อละลายทิ้งหรอฮัสลาได้ปั๊บทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับโอเวอร์มิ่งออกลงไปแล้วคอร์สด้านตัวของนัสมีกลับคืนไปตายครับ อัดดักไปครับแม็กพยายามจะถอยเจอกลิ้งโรลลิ่งไปแล้วก็เตะหินสโลไว้ต่อครับไซนิกแคปเหนือสวนมาจะจิ้มนัสมิกไปก่อนตายเปล่าไม่ตายผมแล้วก็พินเกาะเหนือไม่อยู่ครับทางด้านแม็กไม่รอดสกอร์เป็น 3-0 ครับ ทางด้าน CML ถอยครับอาร์คิตี้ยิงคอใส่เจอสเปราต์จับล็อกไว้ครับใช้โซนิเวฟครับกดทางด้าน CML ครับแตกพ่าย กลิ้งมาสวนใส่ต่อเรื่องบล็อกผมบล็อกยิงเข้าไปอาร์คิตี้ไม่ตายฮะ แม็กครับผมเข้าเจาะมาต่อครับหมุนยิงหมุนยิงไปใส่ฮัสลาฮัสลาถอยไปแล้วฮัสลาตายฮะ สกอร์เป็น5-12 5-2 ครับ7 นาทีผ่านไปฮะ7 นาทีแล้วนะครับ ด้านนี้ครับบล็อก บัฟมาดูเอลใส่เต็มไปดิ้งไลท์มาตีครับ มิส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 กันยับยับไอ้ผ่านดึงจับล็อกไว้ครับผมที่ได้โดนบล็อกอิลิมิเนตเวฟย้ำต่อสวอปช่วยครับผมมีสตันเมจิกมิสไซทาวเวอร์ยิงเดินดริวผมสเปลาดึงจับล็อกไว้ต่อดริวโดนสวอปอีกรอบผมเรียบร้อยฮะดับเบิลสวอปไปฮะ แล้วก็นี่บัฟมาตีสวนเดินบูมี่ตายเหมือนกันไปดิ้งไลท์ผลักเล่นนะเซตเข้ากลางดงครับผมเรียบร้อยไปอีกศพหนึ่งฮะสกอร์เป็น7-4ครับใน9 นาทีฮะ อาราคิตี้ครับผม มาเป็นโนทัสแมนแล้วก็บูทออสปีดครับโกออเพส ปรับขึ้นมาย้ำต่อฮะทางด้านของ CML ครับยิงกันเข้าไว้ยังไงต่อดี CML ตามผมเจอโอเวอร์ออดครับว้าพิงลงมาครับบล็อก ฮัสลาผมโดนสเปลแล้วก็เนจคอบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกย้ำมาต่อ บอดี้บล็อกย้ำมาต่อฮัสลาถอยครับกระโดดตีใส่ไปหน้าตัวของฝั่งซีลิเชครับ บัฟขึ้นมาผมเพลสแท็กยูโอเบรสใส่หน้าหนูนาสมิครับกระโดดตีไปครับใส่หน้าหนูเคไวส์ไวแล้วก็กรีดมาเต็มข้อผมนาสมิตายครับเจอเนนบล็อกเจอรอดเปล่าบล็อกครับผมได้ครับทางด้านสเปราวบล็อกตัวเองไว้แต่ก็หนีไม่พ้นครับผมเตรียมว่าจัดการบล็อกไปไหลต่อที่นั่นผมมีไอพาดึงจับล็อกไว้ปั้นเน้นๆให้ด้านสเปกเตอร์
我 是一个没有感情的刷钱机器。
double kill เลยครับ เอาละครับเป็นสเปกเตอร์ฟื้นมาแบบเต็มๆเผาเทรดแล้วก็เรดแบน2ครับตอนนี้ ครับผมฮัสลาเข้ามาครับแมกนิไทระเบิดลงไว้ครับดูออฟเรสต่อละลายก่อนเทมเพลได้เป็นยังไงแล้วก็ไอผ่านขั้นไปต่อครับหนีไม่ได้ครับแม็กวางแมกนิไทลงย้ำรัวๆฮะ สตันเมจิกมิสไซลงไปที่พิตี้กลิ้งมาเปิดแม็กซ์ไทยย้ำต่อแล้วก็วิววิฟคืนกันไว้ครับทาเดนแม็กตีซึ่งไปโซนิกเวฟมาจากด้านข้างผมไอ้ผ่านไปจากด้านหลังครับด้านเซนแล้วก็ KYXY เข้ามาตีครับผมเก็บงานไปหนึ่งครับบูมี่ตายด้านหลังนี้ก็โดนฆ่าไปเหมือนกันครับผมฝั่งนัสมิถอยออกมาผม แลกกันไปนี่3-1นะฮะโอ้ซิลิกเชนจับล็อกต่อด้วยจากกิโลจากกิโลไอ้ผ่านลงไปก่อนครับปั๊บขึ้นมาให้จากกิโลถอยออกไปได้ KYXY ครับสเปราล็อกไว้ที่ KYXY KYXY ถอยครับผมอ้าวยืนเมอลอยครับผมร่างวิญญาณหลอนเหมือนจะพับจอทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่มาตีช่วยครับผมวิญญาณหลอนเวทฟูครับ
Dire's top tower.
เฉลิมป่าผมมีไซนิกแชปลงไว้ KYXY ผม โจนสวอปเข้ามามาโคพลายเปิดก่อนนัดแซ่ครับผมเจอแน่นอนของฝั่งเลมนั้นกระแทกเข้าไปฮะ อาราคิตี้ครับผมโดดถอยออกไปก่อนฮะ เปิดมาผมทางด้านของฝั่งฮอนสวอปหนึ่งไปครับโบมี่ เลมนั้นเข้ายัดต่อไอ้ผ่านเปิดมายัดไปทีผมโบมี่ ถอยออกได้ป่าผมดูเอลใส่ไปที่หนองเวทโฟร์สเวตเวทโฟร์สเวตตายครับสกอร์เป็น16-7ครับผมซิลิกเชนจับล็อกไว้ที่ด้านของจักกิโร่ครับ โลริงเก่งเข้าใส่ครับบิงถอยออกมาแม็ก
Radiant's bottom
มีวอร์ดอยู่นี่ไฮกราวนะ
small.
เข้ามาแอบปักวอร์ดผมทางด้านวอร์ดนี้ดักไว้อยู่แล้วจักกิโร่นันแซนวางมาโคพลายไปครับเซนิแคมหนึ่งกันไว้ทางด้านของนันสมีผมก็ตีเซงไปแต่มีแก้ทางครับผมปั๊บให้ครับ KYXY กิงโรริงเข้ามาครับฮัสลากันต่อวิววิปขึงกันไว้สี่ครับไปนิ่งไล่ผักยับต่อช่วยกันตีวิววิปไปอีกแล้วรอบผมแม็กก็จิ้มในกลางโดงครับผมใส่แทงอัดเน้นๆไป KYXY ถอยผมแม็กกี้ไทยระเบิดมาใส่ด้านนัสมีนัสมีเล็บนั้นไปกรีดแล้วไม่ทันครับผมอาคิตี้ไปช่วยกันรุมได้ครับผมนัสมีตายจนได้ครับอีลิมิเนตเวฟยัดลงต่อที่ฮัสลาฮัสลาเจอเซนิแคปแล้วขาขาดหรือเปล่าขาขาดเรียบร้อยผม double kill และ triple kill เลยครับผมตรงกลางผมก็จิ้มย้ำต่อที่ KYXY ตายครับ ด้านนี้ครับเก่งไล่เข้ามาต่อครับไซเลนยัดลงไปที่เทมพลาเทมพลาครับลึกไปหน่อยแล้วก็ตายครับ โดนดักฆ่าผมมีออสวออยู่ high ground ฝั่งทางด้านทีม RR นั่นเองฮะ นอนยาวไปครับ50วินาทีแล้วเทมพลาเก่งโรรี่เข้ามาครับสลาแล้วก็เปิดมาไอ้ผ่านสปลาวบล็อกไว้ก่อนครับ ทางด้านเนเจอร์โปรเฟช
Is Dire going to let that middle tower fall? See Radiant take what?
โรริงเก่งชนเข้าไปฮะ นี่อาจจะไปต่อครับเปิดมาวีโอวิฟของทางด้านของฝั่งโมเม่ครับเอลเซเลอร์ลงไปอีกทีครับโมมี่ตายฮะสเปกเตอร์ผมเปิดฮอนมาไล่ล่าไปเกรดิสเมอร์มาจากวงนอกชนเข้าเต็มที่ได้ลงเทมพลาเทมพลาตายครับนัสมีก็เลือดจะหมดแล้วผมกระโดดตีใส่ด้านนัสแซนตายกันแต่สเปกเตอร์ยังเนียนอยู่ครับในวงในบอกครับผมตายไปแล้วเจอด้านของอัลคิตี้ครับผมสกรีมอเพนเปิดดับเบิลคิว และนี่ครับสเปกเตอร์เกอร์ใส่ด้านนัสมี ยังไงต่อเข้ามาตีครับไปครับผมแล้วก็ทางด้านนี้ครับเปิดมาเป็นเมลชนสู้เปล่าแลกกันเลยฮะ นี่ครับผม20 นาทีเข้าแล้ว
Radiant are scanning for enemies.
บิงย้อนมาเอาคิตี้ครับมีแต่ต้องไฟกันเดียวเวฟเทเลอร์ไปแล้วถอยครับบูมี่ฮะ ด้านนี้ก็สกรีมออฟเพนผม ตามฟาคิตี้ครับ
Don't that.
ด้านบนนี้ครับลุยกันต่อฝั่งนี้กลิ้งมาผมไม่กี่ใช้ระเบิดไปเอาโดนสวนครับผมด้วยด้านของออคิดครับเรียบร้อยฮะ เปิดมาผมเป็นด้านของฮอนครับสตันอ่ะลงไว้ไอผ่านสำหรับวีโอวิฟขึงด้านของสเปกเตอร์ไว้ไปนิ่งไลย้ำอีกทีครับสเปกเตอร์ถอยออกไปได้ฮะ ใส่เลนอัดเข้าไว้ผมเยี่ยโฟโต้ครับ ทาง KOTL ไม่รอดครับผม ซีเมลตายพุชเชนล่างมาครับแม็ก จะขึ้นเป็นด้านโอคริใหญ่ครับ ทางด้านโลของฝั่งเดดาลัส ลีดดาเมจกันเต็มที่ครับด้านล่างนี้ก็วาร์ปลงมาควีนเพจ ส่วนทางด้านของ TA ก็วาร์ปกลับไปแล้ว เข้าโรชาเลยหรือเปล่าครับ ฝั่งทีม RR ครับผม ยังไม่รู้ตัวครับทีมแอดดอยฮะ
Radiant held Sorry, Jax, I don't know if this Do Radiant want their
เอ จิสครับผม ยืนนั่นดิวครับ เอา เปิดมาครับดูเอลพร้อมเฟดเมลเรียบร้อยครับ LC จับตายได้ของเวทฟูได้ฮะ
Radiant's top tower.
ฝั่ง LC ก็ 48 damage ครับบวกเพิ่มเติมมา ควีนเพนขึ้นเป็นมาตัวของเฮเวนฮอลเบิร์ตครับเอาไว้ดิสอาร์มหรือเปล่า ตีไม่ได้ผมตอนนี้เดเจลเพนในเพนตายผมดับเบิลคิวนั่นอาร์คิตี้ครับลูกเล่นเยอะเหลือเกิน ตีไปผม damage ยังน้อยฮะสเปกเตอร์เลือดเหลือๆครับเลือด2007แยกล่างลงกระสุนแรกของด้านเทมพลาผมตีใส่เทมพลาไปแล้วมาโคพลายละลายก่อนครับ วีคีบีเปิดมาแล้วถอยวิวเว็บขึงไว้ก่อน3ตัวครับเซฟทางด้านของเทมพลา ไอ้ผ่านเปิดกันไว้ครับนาแซนแต่ไม่โดนนะ โยกออกไปได้ครับแม็ก จ่อเข้าตรงกลางย้ำต่อครับอาร์
Radiant structures are fortified.
อิลูมิเนตเวฟไปฮะ
Dire's middle tower is under attack. Dire structures are fortified.
ตี ใส่เคไว้สไลด์เดียวครับจิ้มย้ำต่อที่เดียว ระเบิดแมกนีไซสัตว์ลงรัวๆครับผมแล้วก็ยังกันต่อตีดิซิมอลไปสองครับแม็กกับเซอร์ซีเมลแตกพ่ายครับ โดดๆย้ำๆว่าหัวเซอร์โดนฝ่าบูมี่ไปบูมี่เรียบร้อยผมจอมิเนตี้ครับ นัสมีผมซิลิเชนจับล็อกย้ำกันต่อครับนัสมีกระโดดตีไปใส่ฮัสลาแล้วก็ดิวเดมแนนสวนไปมาฮะ ตันเมจิกมิสไซสวอปดึงใส่ครับผม ตีเซนดิวครับเขามีเอจิตอยู่นะ แยกล่างมาผมดาเมจก็ไม่พอตีสเปกเตอร์มาแต่สเปกเตอร์ก็เกือบตายผมสวอปดึงอีกแล้วรอบครับเมจิกมิสไซไปฮะ สะท้อนกันยับยับบอกสเปกเตอร์ตายไปแล้วกลิ้งโรลลิ่งชนเข้าไปที่ตรงเอมเบอร์เอมเบอร์มี BKB ครับผมโดดแต่บอกดูเอลอัดเข้าไปที่เทมปลาผมแต่ทางฝั่งตัวของ LC ละลายวิววิบขึงกันไว้ครับผมทางด้านของฮัสซาโดนจิ้มตายไปเหมือนกันครับอ้าวโดนวิววิบรัวๆผมตอนนี้ถึงด้านแอนดรอยเซตคอมโบได้เดือดจัดกว่าผมจิ้มไซเดอร์นัสเซตไปนัสเซตตายไปที่ไกลไซเดอร์ดรีมครับผมเซนิงแท็บไว้แล้วก็เซนิงเชนจับล็อกต่อเนี่ยสเปกเตอร์ดริลโยกซ้ายขวาไปไซเลนดับเบิลกูดไปดิสามไซเดอร์ของเทมปลาเทมปลาตายหมดนี้จะเพจซื้อเกิดมาต่ออีกรอบครับฟาด้านดิวควักแนวหลังไปบูมี่ตายไปอีกศพนะครับ เลมแนนมาผมไล่ล่าเดอร์ตัวของฟาสเปกเตอร์มีซุปโป่งอยู่ในป่าผมนั่นคือนั่นอัลคิตี้ผมนี่คอเปิดกันไว้ครับ ตามกันต่อไปสเปกเตอร์เดเกอร์สปราวเปิดไว้ดิววาร์ปกลับไม่ได้กระโดดรีเช็คไม่ได้ผมนัสมิ ไอผ่านเปิดไว้ผม กลิ้งชนก็ไปใส่ด้านของโคโต้ครับ โคโต้ครับผม ยังไงต่อเรียบร้อยผมเจอเกรดิสโบไปซีเมลแตกพ่ายผมแล้วได้ตัวของบล็อกครับผมก็ตายเหมือนกันผมนัสเซตไม่รอดดูเอลอัดเข้าไปที่นั่นเอเบอร์เอเบอร์ไม่รอดเหมือนกันฮะทางด้านบูมี่ครับตายไปอีกศพเลยครับผมไหลต่อยังไงดีฮัสลาคัดแบ็คไลน์ไว้ฮัสลาโปยดันครับผมรอเพื่อนมาดิสอาร์ใส่ด้านของเทมปลาเทมปลาผมจะออกเส้นฝ่าวีโอวิฟช่วยก็ไม่พ้นอยู่ดีครับผมและซีเมลโดนได้ต่อที่อาร์คิตี้อาร์คิตี้ครับได้มาจิ้มใส่ซีเมลกดทางด้านตัวของฝั่งเกรเมอร์ไปถอยหลอดเดรเกอร์ปาน้ำร่องมาชิวการตื่นกันไว้แรมเพจครับของอาราคิตี้ฮะ โอ้เข้ามาครับผมบูมี่โยกลงไว้กลิ้งเข้าในการเอาเวลเทเลอร์ปาดครับฮัสลาไปก่อนโดนเซเลนไปครับทางด้านของเวนฟูลากไปก่อนฮะ ดับเบิลไซเลนไปตีไซเลนเคไวซ์ไวโดนไซนิกแคมผมแล้วก็สเปกเตอร์เปิดฮอนมาผมวิววิบขึงกันไว้ผมจะได้ดิวขวดยาวๆใส่ด้านเทมปลาผมไปที่ไกลผลักขึ้นด้านบนผมแต่มีแดรเกอร์ว้าวอีกครับเดินฟรีผ่านไปได้ผมใส่หนักไปที่ TA ไม่รอดผมแลกกันเดินเอิร์ธสวิตไปเสือด้านโดของฝั่งซีเมลก็ตายผมโคโต้ตามต่อด้วยถึงด้านเอมเบอร์ของทีมทีมของดิวแล้วก็เดินบล็อกตายไปฮะ นัสแซนผมถอยไปครับ มาตรงกลางย้ำต่อครับผมแตก4ครับทีมแอนดรอย
Dire's middle tower is under
ซื้อเกิดได้ผมเอมเบอร์ครับส่วนเทมปลาที่นอนยาวกับทางด้านโลของเนเธอร์โปรเฟชฮะ ตัดคลิปย้ำต่อด้วยอาร์คิตี้ครับ
Is Dire going to let that little
ตีตรงกลางเพลินๆไปครับผมซื้อเกิดมาครับเอมเบอร์แต่ทางด้านของทีมอาร์ยังไหวครับ ตีบาแรกยังมาต่อครับกวาดยับยาวครับบาแรกลากต่อไหมหรือว่าด้านบน ด้านบนเลยแล้วกันอาร์คิตี้ครับ ตีกดเน้นๆครับผม ปั๊มกันไป
Tower
ดูท่าทางจะได้ mega creep ด้วยนะฮะ โดนตีไปหนึ่งเซฟผมนัสมิครับ เข้ามาไซโคนแล้วก็ไอ้ผ่านดึงจับล็อกไว้ครับผมเปิดบีคบีทั้งฝ่าสวอปช่วยกันได้ผมแล้วโดนไซเลนไปส่วนเอมเบอร์ตายไปเป็นที่เรียบร้อยผม GG ครับ RR ตีเสมอด้านทีมแอนดรอยไปได้แบ่งแต้มกันไปครับยังไม่มีผลเข้ารอบตกรอบนะณตอนนี้ต้องไปรอลุ้นคะแนนของนาทีวันต่อฮะ เลียวราตีลิฟครับวิกทรี เข้าแก๊ปครับเกม late กันได้ครับผม ส่วนด้านตัวของฝั่ง ทีมเอดอยครับ ต้นเกมได้แหลกสลายหายไปกับตา 44-20 ครับ 35 นาทีจบเกมไปฮะ ก็ถือว่าแบบดึงตาม timing แบบเดือดๆครับ 30 นาทีบวกนะฮะ ได้รู้กันครับผม แล้วก็ fight team fight แพ้ หลายต่อหลายครั้งนี่แอดรอยแพ้ครับผมนี่ฮะเงินเวียงขึ้นเวียงลงเหมือนจะมีกลับมาแต่ก็กลับมาไม่ได้นะฮะ ในช่วงท้ายจริงๆครับ หลังจาก 30 นาทีนี่เงินไหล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 ไปเลยฮะ เจอสเปกเตอร์นี้ได้ของมาแล้วก็ได้ free farm นะฮะ ได้ Manta ไวด้วยนะครับผม